โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาตี หมายล็อกๆแบบนี้นะครับ มาดูว่าจะมีตัวกัดหรือไม่นะครับ โดยเหยื่อตัวนี้นะครับเป็นเหยื่อกบยาง ซุปตานะครับรุ่นคุณภาพนะครับสีส้ม เรามาดูกันว่าจะมีตัวกัดหรือไม่ ไปแล้วครับ อืมไม้เดียว กัดเฉย เออ ไม้เดียวนะครับ กัดเฉยอยู่ นี่ เอาหลุด โอ้ หลุดไปแล้วนะครับ ใช้ใช้ช่องป๊อก ช่อนป๊อกนะครับ โอเคครับเรามาลุ้นต่อไปนะครับเมื่อกี้หลุดไปแล้วนะครับ ช่อนป๊อกนะครับ ไปแล้วครับ อืม ไม่รู้จะเห็นไหมครับ นี่ หนึ่งไม้นะครับ โอ้โห แค่หนึ่งไม้เองนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่ ไซส์ประมาณ ไม่ถึง ครึ่งโลนะครับนี่เหยื่อตัวนี้นะครับเป็นเหยื่อกบยาง นี่ครับกบยางซุปตานะครับรุ่นคุณภาพนะครับนี่ ลงน้ำแล้วถ้ามีปลากัดแน่นอนนะครับโดนแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามามาชั่งดูนะครับว่า จะได้กี่โล เห็นไหมครับ นี่ไม่ถึงห้าขีดนะครับ ประมาณสี่ขีดนะครับ โอเคนะครับฝากด้วย โอเคนะครับวันนี้ ครึ่งวันได้ปลาสี่ตัวนะครับ ครึ่งวันวันนี้ไซส์ก็ ไม่โตเท่าไหร่นะครับ นี่ไซส์ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับโอเคครับ